มิถุนายนเป็นอีกหนึ่งเดือนที่โลกให้ความสำคัญครับ นอกจากวันสิ่งแวดล้อมแล้ว นั่นคือเดือนแห่งความเท่าเทียมและความหลากหลายครับ หรือเรียกว่า pridemonth นั่นเอง เมื่อวานนี้ทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิงของเราฮะก็ลงพื้นที่ การจัดงานเฉลิมฉลองเดือนแห่งการแสดงออกนี้มาให้เห็นกัน เรียกว่ายิ่งใหญ่และลานตาสมกับสีสันของความหลากหลายจริง ๆ ที่ทัพคนบันเทิงดังนั้น ต่างตบเท้าร่วมเดินขบวนพาเหรดนำทีมโดยลูกเกดเมทินี ไปประมวลภาพบรรยากาศพร้อมกันครับ
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่แบบว่าเพื่อนๆมากันเยอะมาก
เออ
จะเป็นนักเรียนหรือ
เออ
นักลีลา drag queen Miss Tiffany เพื่อนๆดาราอุ้ยมากันเยอะแยะ Gay World
เนาะ
Supra
ไม่มี
NUT มากันหมดเลยค่ะดีใจมาก
ไม่ใช่แค่คนไทยเราต่างชาติด้วย
ต่างชาติมีนางงามจากเวียดนามก็มาร่วมด้วยนะคะอุยสารพัดเลยดีใจมาก
มันแสดงให้เห็นถึงจุดยืนของเรา
อ๋อ มีนางงาม Miss and Mister and Queen
ว้าว นี่
หูหนวก
อ่า
deaf มาด้วย แล้วก็มีลาว super
ต่างๆเยอะมาก
Miss ลาวเฮ้ยมากันเยอะแยะเลย
มันแสดงถึงความหลากหลายที่เราตั้งใจจัดงานขึ้นมาจริงๆ
ใช่ค่ะ
เออ
คือเกดอยากให้ทุกคนรู้นะคะว่า it's okay to be different
ฮะ
แล้วก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น LGBTQ
อ่า
ที่จะออกมาแล้วก็โชว์ support
อืม
นะคะ เพราะว่า ทุกคนอ่ะคือ equal หมดนะคะ but being different it's okay it's good
เออ
มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะจากปีที่แล้วมี100กว่าคน
ใช่ฮะ อืม
ปีนี้500กว่าค่ะ แล้วก็คนมายืนดูกันเยอะแยะเลย
เออ
รู้สึกดีใจมากๆ ต้องขอบคุณ Central World ต้องขอบคุณ
ฮะ
UNDP แล้วก็สปอนเซอร์ทุกคนนะคะ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณมากๆ สิ่งแรกเลยขอบคุณทุกคนที่อยู่ในcommunity LGBTQ
ฮะ
ทำให้เกดมีที่ยืนในทุกวันนี้อะไรให้เกดเป็นตัวของตัวเองในทุกวันนี้ ขอบคุณ Sonic Youth ขอบคุณ AV นะคะ ขอบคุณการบินไทย ขอบคุณสิงห์ ขอบคุณเกาดามาขอบคุณ KFC ขอบคุณราวิภาขอบคุณ KFC และขอบคุณ Spicy Disc ด้วย และห้ามลืมไม่ได้partner ของ Miss by Metini คือ Central World and UNDP ค่ะ
ครับผมขอบคุณลูกเกดครับขอบคุณครับ
โดยวันที่ 4 มิถุนายนนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกานั้นจะมีการจัดงานบางกอกไพรด์ในเดือน Pride Month นั่นเองครับ ซึ่งจัดขึ้นณบริเวณสยามเซ็นเตอร์ชั้น G ซึ่งคนไหนที่สนใจก็สามารถไปร่วมกิจกรรม หรือรับชมผ่านทางไลฟ์กันได้